ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะค่ะมื้อนี้ก็ได้ทีมงานพ่อต้อยเนาะค่ะมาเยี่ยมมามาเฮ็ดบุญกับเมซี่ชัยยะเฮาอีกแล้วเนาะค่ะหลังโชคมันเนาะค่ะศูนย์เก้าเต็มๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยนะคะพี่น้องเนาะค่ะวันนี้ก็สิไปหาคนทางทีมงานพ่อต่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะว่าสวัสดีค่ะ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 สายบุญสายบุญเนาะค่ะจากอ่า
มาเอาดิจะคลิปดิ
อ่านั่นเนาะค่ะเนาะฟันดีไปพองวดนี้มาหาแม่ซี่เป็นไหนงวดที่แล้วหมานบ่
มานอยู่ค่ะ
นาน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 สาธุสาธุ
มัน มันเพิ่นมางวดแรก
คนมันอยู่นี่คนมันมี
ค่ะอือ ค่ะเห็นไหมค่ะอ่าหกศูนย์เก้าศูนย์เนาะมันตัวเดียวกันเนาะ
มันทะเบียนรถเดี๋ยวนี้ทะเบียนรถเจ้าของ
หมานทะเบียนรถนั่นวะ
เก้าสองศูนย์บ่เห็นเหมือนย่างมา
เต็มเต็มเลยมันวะเดี๋ยวจะไปทายทะเบียนรถอีกอยู่ได้ในพ่อต่อยอ่าเห็นทางทีมงานเฮาพระอาจารย์ลิ้นเฮาก็สิไปพ้อกันไปนอนอยู่พุ่นละตรงรอบนขาบเห็นไหมตรงส่งมาบอกแล้วค่ะ
จ้าวาง
เนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดอยากไปร่วมทอดผ้าป่าเนาะค่ะกับพระอาจารย์ลิ้นก็มาเนาะแม่เนาะ
ไปเอาบุญไงไปเอาบุญไง
เอาบุญใหญ่เนาะพ่อต่อยเนาะ
ครับ
ค่ะพระดีอยู่ที่ไหนก็ดีเฮาก็นำตัวบัดนี้เนาะ
สาธุครับ
จ้าเถอะ เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะไปอยู่ทางบ้านเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดกระสร้างคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
ครับทำสร้างซุมือทำบุญซุมือแล้วก็ได้
ค่ะเฮาก็ไปหอยวางใดก็เฮือพ่อเฮือครูบาอาจารย์เนาะไปสนับสนุนตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้า
ค่ะไปสนับสนุนครูบาอาจารย์คือเก่าเนาะค่ะวันนี้ฝันดีต่องวดไปหรือว่าพิจารณาเลขแม่ซี่เฮา
จ้า
เนาะพิเลขเนาะ
จ้าพิจารณาเลขคุณ
มัน
เพิ่น
แม่ก่อน
พิจารณาทำนองความฝันนั่นน่ะ
ว่า อืมอาจารย์เพิ่นวางสิได้แม่อ่าห้าสองเจ็ดเนาะค่ะเราตีออกมาเป็นได้แค่หาสองกับหาเก่าเท่านั้นเป็นตัวอื่นไปบ่ได้คือว่าเลขงวดนี้อยู่คักแล้วเพิ่นว่า
สองเก้าห้าเก้าโอ้ทะเบียนรถก็ห้าสอง
เออ แม่นอยู่คักแล้ว อ่าห้าสองห้าเก้าถ้า
ห้าเก้า
ถ้าแปลมาจากเจ็ดศูนย์ของแม่เฮาเนาะก็สิเป็นได้แค่ห้าสองเจ็ดแล้วก็เจ็ดศูนย์ถ้าว่าเป็นเจ็ดศูนย์ปุ๊บตีลังกาปั๊บมาเป็นห้าสองทันทีมันโตกะโตโตที่เพิ่นแปลออกมางวดที่แล้วเพิ่นแปลออกมาห้าหนึ่งเก้าศูนย์เพิ่นว่าเพิ่นศูนย์เก้าเก้าศูนย์เพิ่นเพิ่นแปลออกมามันถือเบิดทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
อาจารย์นี่น่ะที่เพิ่นไปเอาเลขน้ำกันนี่แหละค่ะที่เพิ่นไปค่อยแปลเพราะเลขแม่เมซี่เฮาเป็นเลขเทพเนาะทางอาจารย์เพิ่นสิแปลจากเลขเทพมาเป็นเลขผีแต่ว่าเลขผีเข้า
อืม
เหมือนกับว่ามันต้องซักมาเป็นตัวนี้จังซี่นะ
จ้า
งวดที่แล้วแล้วก็แปลให้ห้าหนึ่งตรงๆแล้วก็ศูนย์เก้านั่นน่ะที่คันถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปแรกนะสิได้เต็มๆเลยทั้งทั้งบนทั้งล่างเพราะว่าเราแปลออกมาให้ถือคักถือแน่ไหมงวดนี้เราว่ามันเป็นไปตัวอื่นไปบ่ได้เลยนอกจากหาสองกับหาเก้าถ้าแปลมาก็คือตัวหาสองกับหาเก้านี่เต็มที่ว่าซั่นว่า จัดหนักจัดเต็มแล้วนะแม่เนาะ ปีใหม่แล้วเพิ่นว่าแฮงแต่ปีแฮงแต่งวดแรกงวดนี้แฮงสิแฮงหลาย
สิเฮงกว่าเก่า
แฮงสิแฮงกว่าเก่า
มาเปิดโชคเปิดลาภนำแม่ชีเฮงสิเฮงกว่าเก่า
เอาเอาแต่อวยมาทางนี้อวยมาทางนี้อ่า
บูชาเอา
อืม
ข้าวสารเป็นหิน
อืมค่ะ โอ้อันนี้แม่เนี่ยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ อ่าสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะ บางท่านเนาะค่ะก็บอกว่าโอ้ยเสริมดวงแล้วขึ้นนั่นถือเลขเถอะเพิ่นนี่เพิ่นว่า ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อค่ะแม่คะสาธุค่ะกำลังขมักเขม้นอยู่เนาะแม่น
ลูกก้มหน้าก้มตาเขียนเด้อลูกเอ้ยคันเงยหน้ามันเขียนบ่ได้
ค่ะ อ๋อเงยหน้ามันสิมันสิเขียนบ่ถูกค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้น เอฟ ซี แฟนช่องก็ใจเย็นๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่า ผู้ลางคนก็ว่าหยังเนาะบุญก็คือเฮ็ดคู่วัดบุญก็คือเฮ็ดคู่วัดเพิ่นว่าตักบาตรซุมื้อก็บอกให้ถูกเลขถูกเลขนะก็เลยบอกเพิ่นว่า ให้นิ่งๆจักหน่อยก็ได้ดอกคุณแม่เอ้ยซั่นดอกมันบ่แม่เหมือนเหมือนเฮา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 แฮงอยากได้ เพิ่นแฮงถอยไปเรื่อยดิอ่าเนาะต้องปล่อยวางเด้อค่ะ คุณแม่ฝากถึงคุณแม่ที่โทรมามื้อนี้เนาะ
มาบูชาแผ่นทองเสริมดวงถือโลด
ก็ ค่ะ มาว่านั่นเนาะพ่อต้อยเนาะเว้าสู่ฟังใหม่แหน่พ่อต้อย
มาบูชาแผ่นทองกับแม่ชีนั่นถือโลดเลขนั่น
ค่ะเนาะอืมค่ะ
ครับเฮ็ดบุญน้ำเพิ่น
ค่ะ
หยังไส้
อ่าทรายเนาะไปซื้อทรายซื้อหยัง
ไส้ เฮ็ดทางไปสวรรค์น้ำเพิ่นนี่ถือโลด
เออ เอ่อทางแห่งความสำเร็จเนาะพ่อต้อยเนาะ
ครับมื้อนี้ก็มาสะเฮ็ดน้ำเพิ่นอยู่
ค่ะ
หามือเดียวก็ได้โชคแล้ว
มาหามือเดียวก็ได้โชคแล้วค่ะ มาเทื่อเดียวได้โชคเลยเนาะค่ะ แม่เพิ่นก็ได้
มาสองแห่งสิโชคใหญ่บาดนี้
สามตัวตรงเนาะค่ะอ่า
ตรง
ห้าสองเจ็ด
สาธุ
มาเทื่อสามถือรางวัลที่หนึ่ง
สาธ
นะสาธุ
ุ
นั่น มาเทื่อสาม
สิไปมาเทื่อสามเด้อถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อบัดนี้
เนาะพ่อต้อยเนาะ
ไปอันนี้ก็มาเด้อมาหาแม่ชีเด้อครับ
อือ
ส่อง พร พารวยติดต่อมาโลด
ค่ะเนาะพ่อต้อยเนาะค่ะ
สาธ
เฮาสเฮาสนับสนุนผู้ที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างเนาะพ่อต้อยเนาะ
ุ ครับ
คือวันที่สิบหกนี่สิบเจ็ดนี่เฮาสิไปทอดผ้าป่ากับพระอาจารย์ลิ้นกะฮัลโหลโปรข่าวบอกเนาะผู้ใดสิไปก็ไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะพระอาจารย์ลิ้นเพิ่นก็ยินดีต้อนรับสู่ขู่สู่คนเนาะคนไทยเฮาก็ได้
ไป
อืมค่ะ
แม่เพิ่นกำลังสร้างอยู่นี่เนาะ
อ๋อค่ะ
อืม
ที่พระลานธรรมเพิ่นกำลังสร้างกำลังมาร่วมทำบุญนำเพิ่น
โอ้ค่ะค่ะเอาสาธุเด้อค่ะ
งวดสิมาคัน ถือเลขนำเพิ่นก็สิได้มาหาคุณแม่คือเก่าหั่นล่ะมา
มาหลาย
<laughs>
นำคุณแม่แฮ่งสิมาหลายกว่าเก่า
กว่าเก่าอีก สาธุ
ค่ะค่ะสาธ สาธุเนาะค่ะ สาธ
มาเปิดโชคเปิดลาภขอบุญเพิ่งบุญบารมีนำคุณแม่นี่ล่ะค่ะ
ุค่ะ อ่าบางบางท่านก็
วิทย์หนี้วิทย์สิน
ให้ใจเย็นๆเนาะแม่เนาะ
จ้าปล่อยว่าง
อ่า
เย็น
เออปล่อยว่างปล่อยว่างบ่แม่นใส่บาปปุ๊โอ้ยผู้ขาถูกเลขเด้อเด้อ
ตัว
<laughs> เนาะมันแฮ่งหนีเด้อค่ะ
ใส่บ่ได้ก็ว่าบ่ตั้นติ
เออใส่บ่ได้ก็ว่าบ่นั่นขอบ่ได้ก็ว่าแต่สิเอาแต่เลขหั้นนะสิเอาแต่ถูกเลขหั้นนะลางเทื่อมันหั้งจะถอยหนีถอย
บุญไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มาเอง
ก็แล้วแต่บุญบารมีไผมันเนาะ
แม่นบ่แม่เนาะ
จ้า
คือแม่นี่เพิ่นก็ไปบ่ว่าพระลิ้นสิพาสวดมนต์ไหว้พระหรือว่าวัดใดก็อย่าเนาะแม่เนาะ
จ้า
ก็สิไปเฮ็ดตลอดเด้อค่ะพี่น้องเฮ็ดบุญตลอดแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระตลอด แล้วแต่มันสิหนุนขึ้นมาดอกตอนนั้นเนาะแม่เนาะให้ใจเย็นๆเด้อ ค่ะ
มาอย่างบ่คาดคิดพู้นล่ะ
บ่ต้องไปคิดดอก
ค่ะแม่นบ่แม่คันสามตัวไผสิว่าสิได้เนาะแม่เนาะ
เดี๋ยวมันก็มาเอง
จ้าแม่นมาแบบบ่คาดคิด
อืมโอ้ยจน จนบ่
เออ
เลย
บ่บ่
สามตัว
จนบ่เชื่อพู้นล่ะ
ดีใจเท่าไป
อ่า
ผมถือเลขสามตัวนี่บ่ได้ดีใจเลย
เออ
คือจังเซ้ยเลย
แม่นบ่พ่อ
<laughs>
<laughs> คือว่าเราปล่อยวางแล้วเด้เนาะ
บ่แม่นน้อยๆได้เล่าถือเจ็ดแสนแปดแสนผลเนาะงวด
แม่น
ว่าโอ
นั้นอืมไป้หาพระอาจารย์ลิ้นแล้วก็
สา ค่ะ
อืม
ถือเจ็ดแสนผล
อืม
เดี๋ยวไปหาพระอาจารย์
เจ็ดแปดแสนผลเราบ่ได้ถือหน่อยได้
ค่ะโอ้นี่แหละเนาะค่ะได้เกิดสามตัวนั่นนี่มันโหยมันทำบ่ธรรมดาเด้เนาะ
โอ้สามตัวพันคูณพันก็ได้เท่าใดล่ะเจ้าว่า
จ้าแม่น
ค่ะอืม
อืมหกแสนหาละพันคูณพันสามตัว
อืมก็สองตัวอีก
นั่นเนาะ
สองตัว
บาด
ค่ะสองตัวเองเนาะเออโตดอีกบัด
โตดอีกเนาะ เอ้ย
โอ้รับเป็นอาราเบะเลยเนาะพ่อเนาะอืมจันตัวงวดนี้
ครับ นี่ละคนสร้างบุญสร้างบารมีไปเรื่อย
ว่าพระอาจารย์ลิ้นอยู่หั่นพากันเที่ยวไปหาตะเล่าหั่นแหล้วเพราะเราไปอยู่
ค่ะ อืม
นั่นก็บ่บ่ได้
เห็นกันเนาะแม่เนาะ
เห็นแล้วเนาะ
ค่ะอ๋อก็จะเฮาก็ขอให้
<laughs> อยู่พญานาคหมู่นั่นเด้อยู่นั่นใส่บาตรใส่พวกผู้นำหมู่นั่นเด้
ค่ะค่ะ
เห็นกันอยู่นั่นได้ไปเดินหน้านี่น้ำเพิ่นนั่นเด้
ค่ะ
ผู้เอียก็ได้
ๆสายบุญไปจริงๆละสายบุญ
ค่ะ ไปไสกับ
ไปใช้กับพ่อกัน
แม่นพ่อเนาะ
อันบ่แม่นสายบุญบ่พ่อกันเด้
ค่ะสิข้ามไปฝั่งลาวยังสิพ้อกันอยู่เนาะพ่อเนาะ
ยังสิพ่อกันหลายไป
ไปอยู่ล่ะแต่ว่ามันเฮ็ดพาสปอร์ต
เอาแต่ไปฟังพุ่นละโชคดีอยู่พุ่นแล้วเฮาก็ได้
ค่ะไปไปไชโยไชโยอยู่พุ่นล่ะเนาะพ่อเนาะ
อยู่อยู่พุ่นละกลับมาจังสิมาหาแม่ชีไม่ได้รางวัลที่หนึ่งแล้วบานนี้
ค่ะ
ครั้งที่สามสาธ
สาธุ
ุ
ค่ะสา
คุณแม่เพิ่นให้
เพิ่นให้พรเลยดิ
เพิ่นอวยพรให้เด้เนาะ
ค่ะ
ให้มาซอยเฮ็ดซอยสร้างเพิ่นตัว
ค่ะ
แต่กี้ก็เห็นกันอยู่ดอนบ้าน
หรือว่าญาก็อยากมาอยู่นำเฮาก็สิได้มาซอยอันนี้ตัวขันโชคมันเนาะ
อืม
ค่ะพ่อ
ญาเพิ่นก็สิหนุนซอยตัวเฮาก็ได้
แต่ว่าเป็นตาอันซ้อนตาอันซ้อนเด้พ่อมาเรื่อยมาเล่นอยู่นำหมู่นี่แหละบ่นำต้นไม้ต้นไหลนี่บ่ไปไสอืม
อืม ผมเห็นแล้วที่อยู่บ้านก็มีคน
อืม
อืม
อันนึงก็ไปพออันนี้เพิ่นเฮ็ดบ่ดีบ่ก็หายไปเลย
อืม อืม
บ่เห็นมาอีกจักเทื่อ
ค่ะ อืมเดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆเลขสิออกเพิ่นสิมาอีกบ่เพิ่นมาวนอยู่นำกุฏอันแม่ชีเฮานี่ล่ะ
ครับ
ตัวยาวแม่ตัวยาวแล้วหัวเพิ่นงามงามเด้
ครับ
มือมือนั้นก็เพิ่นสิมาวน
อืม
อันคันบักเบงแม่เนาะ
อืม
คันบักเบงแม่นี่แม่สิตั้งไว้โต๊ะจังสี่จังสี่ทั้งสองข้าง
อืม
จังไรทั้งนี้จังขึ้นมาอยู่ทั้งสี่อันหนึ่ง
อืม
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 ว่าเด็กน้อยมาเล่นมันบ่มีไผโฟกัสก็บ่ได้ลงมา
อืม
โฟกัสบ่ได้ลงมาเล่น
อืม
อืม
บัดนี้พ่อสวยมาสองเทื่อมาหาแม่
อืม
แม่ก็เลยแม่เทื่อที่สองแม่ก็เลยว่า
อืม
โอ้สิมาบอกอันผู้ขาว่าอันย่าเป็นผู้ใหญ่คันบักเบงให้ลูกบ่
อืม
เศร้ามาเลย
อืม
เออ
ไปเลย
เออ
อืม
เพราะนั้นเป็นตะเงิดนะ
อืม
อืม
แล้วก็เฮาเพิ่นไปถ่ายรูปคู่กันยังเฮ็ดตาปิ๊บๆปิ๊บๆอยู่แหมอ่างูไหม
จ้า
งูน่ะมันเป็นตาเงินแท้แทนที่สิตื่นแทนที่สิหนีจังซี้นะ
อืม เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เนาะพ่อเนาะเออ
ตื่นแทนที่สิแล่นหนีตัว
อืม ปกติงูอันนี้บ่ใกล้คนดิเนาะ
โอ้ยเห็น
โอ้ย
มัน
เฮามันก็ฟ้าวสั่นดวกๆหนีเนาะคุณแม่
จน จนจับได้ต่อไป
อ่าๆ
อยู่หั่น
ค่ะ
บัดนี้เขาสิเฮ็ดบ่ถือบ่ก็บ่เห็นขีดซะเลย
อันนั้นบ่หนี้ไปไสกันเนาะเอาเนาะ
อืม
เออ
อืมสิแม่น
เขียวงามงามเด้
บัดนี้
โอ้
หันก็ได้
อืมเพิ่นเฮ็
โอ้ๆๆ
บ่ไปไส
ดบ่ถือบ่ควรเพิ่นก็บ่มาเลยเด้
โอ
หายไป้เลย
ค่ะ
ยาวก็ยาวเด้หันก็ได้
เพิ่น
อืม
เขียวใส
มาอยู่ตั้งโดนตั้งว่าพรรษาหนึ่งเนาะเพิ่นมาอยู่หั่น
อืมจัง เออ บัดนี้เพิ่น
บ่แม่นอยู่มื้อหนึ่ง
ไผก็ไป
คือบ่
มื้อเดียว
ก็ไปเบิ่ง
แม่นเว้า
เด้เนาะ
ไปจับได้นะคุณแม่
อันนี้เขาเจ้าดอกว่าเพิ่นบ่มีศีลบ่
สี
ไปเลย
เขียว
อืมค่ะ
นะ
งามนะ
หายไปเลย
อืมๆ
จับไป
อืม
คล้ายๆกับว่าเพิ่นนั่นบ่มีแรงสิไปหั้นเนาะ
ลูบไปค้ำเนาะ
อืม
อืม
เราไปอยู่กับหม้องหั้นแหละ
ไปจับไปนี่ก็อยู่จังซั่นล่ะ
ปกติ
บ่
อืม
เขาสิจับได้เนาะ
ไปไส โอ้ยปกติเห็นแต่เฮาแล้วก็
อืม
เขียวงามคือหยังนี่
จวดหนีเลยเด้อา
โอ้ย
บ่ได้เข้าใกล้
ลิบแลบ
ครับ
แม่เห็นเฮาซื่อก็จวดไปเลย
อันนี้นอนเฉ ย
อืม
แม่นอันนี้นอนให้คนบ่ายคนจับเฉย
อันนี้อัน โอ้สิลักษณะเดียวกันเนาะเพราะว่าอันนี้ก็เฮา
อันเดียวกันเห็นในคลิปก็อันเดียวกันล่ะ
อ้าวๆสิว่าหยังเอ้า
พอเห็นแล้ว
อยากมาอยู่นำลูกนำหลานซั่นติคันอยากมาอยู่นำลูกนำหลานก็พยักหน้าอิหยังเด้อเพิ่นก็ส่ายหน้าส่ายหลังแล้วก็เฮ็ดตาแป๊บๆๆๆตาเหลี่ยมเมาๆเบิ่งเฮาอยู่หั่นแหม
อืม อืม
จ้ะ
บ่ได้ว่าสิหนีเลยเด้แม่โอ้
อืมเห็นแล้ว
เนาะมันก็ เนาะก็เป็นเรื่องที่แปลกเนาะพ่อเนาะ แต่หาได้มา
เออเดี๋ยวมา
ขึ้นมาอยู่นำปู่เนาะ
แม่น
งวดนี้คันแตกอีกสามตัวนี่จั่งใดก็ได้ขึ้นเลยขึ้นให้สร้างปั้นปลาแปบเลยเนาะ
ได้คืนแล้ว แม่น
เอาวันนี้ก็ขอบคุณพ่อกับแม่เด้อทางทีมงานเนาะค่ะของพระอาจารย์ลินเฮาเนาะค่ะ
สาธุ
มาเฮ็ดบุญนำแม่ชีเฮาเนาะค่ะ สาธุสาธุค่ะ สาธุเด้อค่ะแม่เด้อค่ะ สาธุค่ะ
สาธ
ค่ะ
ุ มาเฮ็ดบุญมื้อสุดท้ายก็มาฝันว่าแกของเต็ม
ค่ะ แม่นบ่พ่อ
แม่น
ค่ะที่มาของอันนี้เอ้าพ่อนี่เนาะ
ครับ
ได้ทั้งโต๊ดได้ทั้งเต่งมันบ่พ่อเนี่ยค่ะเพราะว่ากลับเอ่อกลับหกประตูเนาะพ่อเนาะ
นี่ ทั้งตัว แม่น
เอาเหลือหาเก้าอยู่เด้อพ่อเด้อเนาะ
เออจังหวะนี้นะคือหาเก้านี่สิต้องใช้จะเอาหาเก้าละงวดนี่เต็มเต็มเลย
แม่นเต็มเต็มเลยหาเก้าบ่ต้องกลับเลยนะพ่อเนาะ
เต็ม แม่นเออ
เอองวดที่
ห้าเก้าสองพุ่นแล้ว
ค่ะเนาะห้าเก้าสองเนาะค่ะพ่อเนาะ
สองเก้าห้างามกลัวเอา
ค่ะ
เนาะ
มันก็อยู่อยู่ทั้งหาสองทั้งหาเก้าเด้นี่พ่อ มันสิโศกคือแม่ชีไว้อีหลีบ่
<laughs> เออ แม่นไปแล้วเต็มเต็มละงวดนี้
ค่ะเนาะค่ะพ่อ
ซื้อเอาเด้อเบิ่งเอา
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกคน
ค่ะ ให้ได้เนาะพ่อเนาะขอ
ครับมาหาเมซี่ก็มีโชคมีลาภโลด
ค่ะได้สามตัวตรงสามตัวโต๊ดเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ้าวงวดนี้ให้ได้หลายกว่าเก่าเนาะพ่อเนาะค่ะ
สาธ
สาธุค่ะป้าต้อยขอบคุณค่ะ
ุ สาธุครับ
ค่ะ ค่ะค่ะเอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อมักจัดขัดผ่านเนาะค่ะ จัดไปเต็มเต็มหาเก้าหาสองค่ะ พี่น้องค่ะ